ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับช่องทางการหาเงินฟรีเข้าในส่วนของบัญชี True Money Wallet โดยตรงนะครับขั้นต่ำอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับไม่ต้องแนะนำเพื่อนเลยนะครับผมสามารถทำเงินได้จริงนะครับหากใครสนใจเนี่ยฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูขั้นตอนการสมัครกันเลยนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับผมสำหรับเว็บไซต์ที่ผมจะมาอัปเดตและก็แนะนำให้กับเพื่อนๆวันนี้นะครับก็คือเว็บนี้เลยนะครับมีชื่อว่า Rakuten Insight นะครับในส่วนของเว็บนี้นะครับทำได้ทั้งมือถือ Android iOS และก็คอมพิวเตอร์นะครับเป็นเว็บที่ยอดฮิตมากๆในส่วนของการหาเงินฟรีเข้า Wallet หรือว่า PayPal ก็ได้นะครับผมหรือจะเป็นการเติมเงินซิมมือถือก็ได้นะครับผมในส่วนของเว็บนี้ก็หลายๆคนเนี่ยทำเงินได้หลายบาทมากนะครับไม่ต้องแนะนำเพื่อนนะครับผมในส่วนของเว็บนี้นะลิงก์การสมัครนะครับจะอยู่ที่อ่าคอมเมนต์ปักหมุดนะครับในส่วนของขั้นตอนการสมัครเดี๋ยวจะสอนไปพร้อมๆกับเพื่อนๆเลยนะครับในคลิปวิดีโอนี้นะใครสนใจก็ไปกดสมัครกันได้หรือว่าใครทำอยู่แล้วเนี่ยก็ยังทำเงินต่อได้นะครับในส่วนของเว็บไซต์นี้นะฮะโอเคนะครับเมื่อเรากดลิงก์เข้ามาแล้วนะครับให้เรากดคำว่าลงทะเบียนผู้ใช้งานนะครับด้านบนนะครับที่เป็นรูปคนบวกนะครับกดเข้าไปนะจากนั้นนะครับผมก็ให้เราลงชื่อเข้าใช้ด้วยอีเมลนะครับในกรอบสีแดงกดเข้าไปเลยพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการลงทะเบียนนะครับมีทั้งหมดสี่ขั้นตอนนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับอ่าตรงนี้นะครับผมก็ให้เรานะครับใส่อีเมลนะครับอีเมลของเราลงไปนะครับจากนั้นก็รหัสผ่านนะครับทั้งสองช่องเลยเนาะอีเมลต้องใส่สองช่องนะครับแล้วก็ชื่อเต็มนะครับชื่อจริงนามสกุลจริงนะครับผมใส่เป็นภาษาไทยก็ได้นะแล้วก็วันเดือนปีเกิดนะครับในส่วนของปีเนี่ยมันเป็นปีคศเนาะให้เราใส่เป็นคศลงไปโอเคนะครับผมมาในส่วนของขั้นตอนที่สองนะครับตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของรายละเอียดที่เราได้กรอกไปนะครับถ้ามันถูกต้องแล้วเราก็กดถัดไปถ้ามันไม่ถูกต้องเราก็กดย้อนกลับไปแก้ไขได้นะครับผมโอเคนะครับมาในส่วนของขั้นตอนที่สามนะครับตรงนี้ให้เราติ๊กถูกนะครับผมกดไปที่ข้อตกลงก่อนนะครับแล้วเราก็เลื่อนลงไปด้านล่างเนาะโอเคนะครับอ่านในส่วนของข้อตกลงก่อนก็ได้เนาะถ้าเราอ่านแล้วเราก็กดออกมานะครับนโยบายนะครับกดเข้าไปแล้วกากบาทออกมาเลยนะครับผมก็ให้เราอ่านด้วยนะไม่ใช่ว่าไม่อ่านนะครับอาจจะมีนโยบายอะไรต่างๆหรือว่าข้อตกลงต่างๆเกี่ยวกับสมาชิกการใช้งานเนาะแล้วก็กดติ๊กถูกนะครับแล้วก็กดถัดไปได้เลยนะครับมาถึงในส่วนของขั้นตอนที่สี่นะครับตรงนี้จะเป็นในส่วนของการตรวจสอบการยืนยันนะครับก็เขาบอกว่าเราได้ส่งอีเมลไปที่อีเมลของเราที่เรากรอกไว้ตอนที่เราสมัครนะครับให้เรานะครับเข้าไปที่อีเมลของเราเลยนะครับผมโอเคนะครับผมก็ได้เข้ามาที่อีเมลแล้วนะครับที่ผมใช้สมัครเนาะตอนนี้นะครับยังไม่มีอีเมลส่งมาให้เรายืนยันนะครับเนี่ยผม refresh หลายรอบแล้วนะครับยังไม่มีมานะครับอาจจะช้านิดนึงนะครับผมถ้ายังไม่มานะครับก็ให้เรามากดที่ด้านซ้ายมือนะครับจะมีเมนูต่างๆเนาะให้เรากดเช็คดูว่ามันไปอยู่ในส่วนของเมนูอื่นหรือเปล่านะครับอย่างเช่นจดหมายขยะนะครับถ้าเรามาเช็คแล้วมันไม่มีนะครับถังขยะเช็คแล้วไม่มีนะครับผมก็อีเมลทั้งหมดนะครับเช็คแล้วก็ยังไม่มานะครับต่อไปนะครับถ้าไม่มีเนี่ยก็ให้เรากลับไปที่หน้าเว็บเหมือนเดิมเนาะพอเรากลับมาแล้วเนี่ยตรงนี้นะครับมันจะมีคำว่าไม่ได้รับอีเมลใช่ไหมนะครับก็ให้เรากดส่งใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับมันจะมีคำว่าส่งใหม่อีกครั้งนะให้เราทำการกดส่งไปนะครับโอเคนะครับผมก็ ลองส่งใหม่อีกครั้งละตอนนี้ยังไม่มีการแจ้งเตือนนะครับในส่วนของอีเมลการยืนยันของ Rakuten นะนะครับเพื่อนๆอาจจะเป็นเหมือนผมนะเพราะว่ามันอาจจะช้านะครับในส่วนของการส่งการยืนยันนะครับไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเรากลับไปที่หน้าเว็บแล้วก็กดย้อนกลับไปลองเข้าสู่ระบบดูนะครับว่ามันจะเข้าได้หรือเปล่านะครับผมพอเรากลับมาในหน้าเว็บเหมือนเดิมนะครับให้เรากดกลับไปที่หน้าแรกนะครับตรงนี้นะด้านล่างนะครับพอเรากลับมาที่หน้าแรกแล้วนะครับผมให้เราลองเข้าสู่ระบบดูนะว่ามันจะเข้าสู่ระบบได้หรือเปล่าเนาะก็ให้เรากดเข้าไปแล้วก็กรอกอีเมลนะครับที่เราใช้สมัครแล้วก็รหัสผ่านนะครับโอเคนะครับผมก็ได้ทำการลองเข้าสู่ระบบแล้วนะมันก็เด้งเข้ามาที่การยืนยันนะครับเพราะว่าเขาจะให้เราเนี่ยทำการยืนยันในส่วนของการสมัครก่อนนะครับถ้าเราไม่ยืนยันเนี่ยก็คือมันจะไม่สามารถเข้าสู่ระบบได้นะโอเคนะครับรอสักครู่แล้วกันนะครับเอาโอเคนะครับผมก็ได้รับอีเมลการยืนยันเรียบร้อยแล้วทั้งหมดสามครั้งนะเพราะว่าผมกดส่งซ้ำนะครับผมเพราะว่าครั้งแรกเนี่ยมันไม่ส่งมาให้เนาะก็รอประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงนะครับกว่าจะได้รับอีเมลยืนยันนะครับในส่วนของการสมัครเนาะอ่าพอเราได้รับอีเมลมาแล้วเนี่ยเราก็เข้าไปยืนยันนะครับกดยืนยันตรงนี้เลยนะครับพอเรากดยืนยันเสร็จนะครับอ่ะขออภัยนะครับอันนี้หมดอายุเนาะก็ไม่เป็นไรนะครับมันมีสามอันเนาะให้เราเลือกไปใหม่นะครับผมเนี่ยอันนี้หมดอายุนะครับผมส่งไปสามครั้งนะต้องมีสักอันหนึ่งอะที่ใช้ได้นะครับโอเคนะครับผมก็เมื่อเรายืนยันแล้วนะครับมันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับผมลงทะเบียนผู้ใช้งานนะครับสำเร็จบัญชีของคุณได้ถูกสร้างขึ้นแล้วนะครับกดดำเนินการต่อเลยนะครับโอเคนะครับตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนการยินดีต้อนรับนะครับสู่ Rakuten Insight Survey นะครับก็ให้เราแสดงเพิ่มเติมก็ได้นะแล้วก็กดปิดไปนะครับอ่ะเสร็จเรียบร้อยนะครับในส่วนของการสมัครการใช้งานของ Rakuten นะครับวิธีการสมัครเนี่ยค่อนข้างรอนานนิดหนึ่งนะเพราะว่าจะต้องรออีเมลการยืนยันผมรอเกือบครึ่งชั่วโมงนะครับผมกว่าจะมีการส่งมาให้นะฮะอ่าใครที่รอนานก็ไม่ต้องใจร้อนนะรอไปก่อนนะครับผมได้รับแน่นอนนะครับในส่วนของอีเมลยืนยันนะครับเดี๋ยวจะมาอาสอบถามว่าทำไมไม่มีอีเมลส่งมาให้ผมเลยนะครับทำอย่างไรนะครับผมผมก็เป็นเหมือนกับเพื่อนๆนั่นเองนะครับโอเคนะครับสำหรับ Rakuten Insight นะครับเป็นในส่วนของการทำแบบสอบถามนะครับผมการทำแบบสอบถามของเว็บไซต์นี้นะครับค่อนข้างที่จะดีมากนะครับเพราะว่าไม่ต้องเก็บคะแนนเยอะนะครับหนึ่งคะแนนเท่ากับหนึ่งบาทเลยนะครับผมหนึ่งคะแนนเท่ากับหนึ่งบาทเลยนะในส่วนของ Rakuten นะครับตรงนี้นะครับผมก็ยินดีต้อนรับเนาะได้รับสองคะแนนนะเราก็กดเข้าไปทำได้เลยนะอ่ากดเริ่มแบบสำรวจนะครับกดถัดไปนะครับผมอ่าตรงนี้นะครับผมเขาให้เราตกลงนะครับอ่ะตกลงนะครับผมตกลงนะครับแล้วก็กดถัดไปนะกดตกลงให้หมดนะครับผมอ่าแล้วก็กดถัดไปเลยนะครับโอเคนะครับผมพอมาถึงตรงนี้นะครับก็ให้เรากดตกลงเนาะแล้วก็ติ๊กถูกนะครับแล้วก็กดเสร็จแล้วนะครับผมอ่าเสร็จเรียบร้อยได้รับมาที่สองคะแนนนะครับกดปิดไปนะอ่าคะแนนก็จะขึ้นที่ด้านบนตรงตัว P สีส้มนะครับนี่นะครับคือคะแนนของเรานะครับก็คือเป็นเงินสองบาทแล้วนะเพราะว่าหนึ่งคะแนนเนี่ยเท่ากับหนึ่งบาทนะครับผมจากนั้นเราก็รอในส่วนของแบบสอบถามเข้ามานะครับในส่วนของเว็บไซต์นะครับเขาจะส่งผ่านอีเมลของเราให้เราสามารถไปเช็คในอีเมลของเราได้นะครับถ้ามีแบบสอบถามเนี่ยก็ให้เรารีบทำนะครับผมถ้าไม่มีเราก็รอก่อนนะครับต่อไปนะครับเรามาดูที่เมนูนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับประวัติการสะสมคะแนนนะครับอันนี้เราได้ทำไปเมื่อกี้เลยนะครับแลกคะแนนนะครับผมในส่วนของการแลกคะแนนสะสมเนาะกดเข้าไปนะครับการแลกคะแนนนะครับก็จะมีในส่วนของ True Money Wallet นะครับเริ่มที่หนึ่งร้อยบาทขั้นต่ำนะแล้วก็ เป็นการเติมเงินเข้าซิมมือถือนะครับ เอ ไอ เอส นะหรือว่า วัน ทู Call เนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับแล้วก็บัตรเติมเงิน True นะครับเก้าสิบบาทในส่วนของ Lazada นะครับสองร้อยห้าสิบบาทนะครับผมประวัติการแลกคะแนนอันนี้ผมยังไม่มีนะเพราะว่าผมเพิ่งสมัครเมื่อกี้เลยนะครับเชิญเพื่อนแอนรับคะแนนนะครับตรงนี้เขาจะมีในส่วนของกฎการเชิญเพื่อนอยู่นะถ้าเราอยากจะแนะนำเพื่อนได้เนี่ยคุณจะต้องทำในส่วนของคุณสมบัตินะครับในการเข้าร่วมโปรแกรมเชิญเพื่อนแอนรับคะแนนนะครับมีทั้งหมดสามข้อนะครับหนึ่งปฏิบัติตามข้อกำหนดนะครับของข้อตกลงสมาชิกครบทุกข้อนะครับสองนะครับร่วมตอบแบบสำรวจที่คุณได้รับเชิญอย่างสม่ำเสมอในช่วงระยะเวลาหนึ่งเดือนนะครับที่ผ่านมานะรักษาโปรไฟล์สมาชิกของคุณให้สมบูรณ์นะครับปัจจุบันมากที่สุดนะถ้าเราอยากจะแนะนำเพื่อนเราก็ต้องทำสามข้อนี้ให้สม่ำเสมอนะครับถูกต้องนะครับถึงเราจะไปแนะนำเพื่อนต่อได้นะครับถ้าเราไม่สม่ำเสมอในส่วนของการทำแบบสำรวจเนี่ยก็อาจจะไม่สามารถไปแนะนำเพื่อนต่อได้นะครับผมต่อไปนะครับผมเป็นในส่วนของการตั้งค่าบัญชีเนาะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของบัญชีของเรานะครับต่อไปเป็นข้อมูลสมาชิกนะครับผมกดเข้าไปเลยนะอันนี้นะครับในส่วนของเว็บไซต์ Yim Research นะครับเราก็รอในส่วนของแบบสำรวจเข้ามาหรือว่าแบบสอบถามเข้ามาให้เราทำแค่นั้นเองนะครับหลักการง่ายๆของ Rakuten นะครับไม่ยากนะเป็นเว็บที่ไม่ต้องเชิญเพื่อนก็สามารถถอนเงินได้นะครับหนึ่งคะแนนเท่ากับหนึ่งบาทเลยนะครับใครที่ยังไม่เคยทำเนี่ยลองมาสมัครทำดูนะครับทำง่ายได้เงินจริงแน่นอนนะครับโอเคนะครับผมถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ